สิไปไสเฮ้ย
กลับบ้านแล้ว
สิกลับบ้าน เมื่อจั่งใด
ขับมอไซค์
ขับมอไซค์อันตรายเด้
<laughs> ค่อยค่อยไปค่อยมาเอาตัวเนาะ
<laughs> เอานี่ ก็จะให้พระคุ้มครองเจ้า
<laughs>
มี <laughs> สร้อยคอทองคำหนัก2 กิโลกรัม <laughs> บ่แม่น2 บาทเด้ โอ้ย
จังสมฐานะ
มันแม่นสร้อยพระเลื่อน เสียกันลำง่วนนี่ก็สร้อยใหญ่แท้
อ๋อจังสมฐานะตัว
โอ้
หัวใจเจ็ดตำนาน
โอ้อัน เหรียญนั่นหลวงปู่ศิลามันเหรียญใหญ่เจ้าก็เลยได้สร้อยเส้นใหญ่
อืม เออ
มันหนักบักคักที่ลืม
ข่อยกับบ้านสิบ่ใหญ่ปานนี้เออข่อยว่าอยู่เป็นหยังข่อยคือปวดข้อวะ
เป็นหยัง
ข่อยว่ามันข้อตกหมอน บัดใดมัน <laughs> สงสัยข่อยหนักใส่
<laughs> พี่น้อง มันใหญ่แห้งเด้อเอาไปเบิ่ง เก็บซ้ำนิ้วก้อยข่อย
ข่อยว่าอยู่เป็นนั่นเป็นปวดเอ็นข้อก็ยังข้อตกหมอนแท้วะบ่ได้แท้โอ้
<laughs> ไปเดินทางปลอดภัย
ซื้อเลย <laughs> เปลี่ยนไปใส่สายเก่าแล้วคือมึง
<laughs> นายหลาย